สวัสดีค่ะ ต๊อกแต๊กเข้าครัวนะคะ วันนี้แต๊กจะทำเป็นแค่คลิปสั้นๆ คือเห็ดเข็มทอง ทำยังไงให้ทอดแล้วมันเหลืองน่าทานนะคะ ส่วนผสมง่ายมากเลย ไม่มีอะไรยาก เห็ดเข็มทองกับแป้ง แป้งที่คุณก็รู้จักว่าคือยี่ห้ออะไร ไม่ได้ค่าโฆษณานะ เห็ดเข็มทองค่ะ เนี่ยเราซื้อมา แล้วเราก็มาตัดเอาไอ้ตรงขั้วมันออกนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ทำการแยกสลายกรุ๊ปมันฉีกเลยนี่ หลังจากที่เราฉีกเนี่ยค่ะ เห็ดเข็มทองให้มันเป็นแบบชิ้นแยกชิ้นส่วนแบบแยกฝอยๆแบบนี้แหละ ฉีกฝอยๆ อันไหนที่มันยังเป็นก้อนๆอยู่เราก็จับแยกมันแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาเห็ด เอ้ย เอาแป้งโกกิเนี่ย อันนี้ปริมาณที่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ย โบ๊ะบะลงไปเลยเราเอาแป้งโรยคลุกให้ทั่วเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เดี๋ยวดูนะ เราตั้งไฟนะคะ กระทะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ กลางๆร้อนให้มันร้อนๆอ่ะ ให้มันระอุใช้เวลาทอดแค่แบบแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึงสามนาที เนี่ย จะให้ดู พอทอดออกมาแล้วเนี่ย ตอนที่ทอดอะดูเหมือนมันจะไม่กรอบใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนรังนกเลย แล้วมันก็กรอบ น่าทานมาก อาจจะมีน้ำจิ้มไก่หรือซอสพริกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเอาไปใส่ในบะหมี่ก็ได้ เดี๋ยวเต้ก็ทำถ่ายรูปให้ดูว่าเวลาที่ใส่บะหมี่แล้วมันน่าทานขนาดไหน อันนี้คือราเมงที่แต๊กทำเอาไว้นะคะ นี่เหมือนที่ญี่ปุ่น นี่ แล้วก็โปะไว้แบบนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Cooking by Tak ด้วยนะคะ